สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอนะคะ ผัดเผ็ดหมูนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามที่ ได้แสดงให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อที่จะทำการผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงของเราวันนี้เราใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ และหมูของเราเราวันนี้เราใช้หมูติดมันนะคะ เขาจะได้มี มีมันแล้วก็จะนุ่มนะคะ อันดับแรกใส่พริกแกงลงไปนะคะ นะคะ เราก็จะผัดพริกแกงกับน้ำมันให้เข้ากันนะคะ ผัดพริกแกงจนหอมนะคะ ถึงจะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ หลังจากเราผัดพริกแกงนะคะ ให้หอมเลยนะคะ หลังจากผัดพริกแกงเสร็จนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ นะคะ เราก็จะผัดหมูและพริกแกงให้เข้ากันจนกว่าหมูจะสุกนะคะ ถ้าเกิดน้ำแห้งนะคะ เราสามารถจะเติมน้ำนะคะ เปล่าหรือน้ำซุปลงไปได้นะคะ เพื่อหมูจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะผัดจนเขาสุกดีนะคะ เราถึงจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ เห็นไหมคะ ควัน ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ใส่น้ำน้ำซุปลงไปสักหน่อยนะคะ นะคะ ผัดเผ็ดของเราจะได้น้ำไม่แห้งเกินไปนะคะ จะมีน้ำขลุกขลิกนะคะ ราดข้าวได้ เราก็จะรอจนกว่าหมูสุกนะคะ อ่านะคะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ นะคะ เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่ผักลงไปนะคะ ผักเราก็จะประกอบด้วยมะเขือเปราะนะคะ อันดับแรกต้องใส่มะเขือเปราะลงไปก่อน เพราะเขาจะสุกยากนะคะ ใส่มะเขือเปราะนะคะ ใส่พริกหยวกค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ ตามด้วย พริกไทยสดนะคะ แล้วก็กระชายหั่น หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ หลังจากเราใส่ผักลงไปนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ให้เข้ากันกับเนื้อหมูนะคะ จนกว่าผักจะสุกนะคะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานนะคะ อ่าเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ อันดับแรกใส่ผงปรุงน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แค่นี้นะคะ อ่าเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำแห้งหรือน้ำน้อยไปหน่อยเราก็สามารถเติมน้ำลงไปอีกได้นะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบทานแบบผัดเผ็ดแห้งๆก็ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ พอดีแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาไว้นะคะ เพื่อให้ผักเขาสุกดีนะคะ อ่า ตอนนี้ผัดเผ็ดหมูของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ นะคะ ถ้าท่านใดอ่าชอบก็ช่วยติดตามด้วยนะคะ